สวัสดีค่ะ เราชื่อโฟม หนูจะมาร้องเพลงนี้ เป็นเพลงแรก ที่หนูแต่งเอง แต่งมานานแล้วแต่ไม่กล้าลง YouTube เพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยค่ะ ที่จะมาร้องให้ฟัง เพราะไม่เพราะทนฟังให้จบนะคะ คำว่าฮักของอ้ายนั้นมีให้น้องอยู่บ่ หรือว่าอ้ายเอามาใส่ใจแล้วโยนทิ้งไป แบบบ่เห็นค่า ทุกทุกอย่างทุกการกระทำมันแฝงเอาไว้ลึกๆหัวใจ จำเอาไว้น้องบ่เคยลืมทุกเรื่องที่ผ่านมา อ้ายมีใหม่แล้วบ่อ้ายจังถิ่มน้องไป บ่เห็นค่า ที่เคยเฮ็ดเคยทำเคยร่วมกันมาในอดีตแต่ชาติปางก่อน คิดส่ำใดจังถิ่มน้องไป อ้ายมาจำใจอยู่กับน้องเฮ็ดหยัง ถ้าบ่มักก็ปล่อยน้องจะได้ไปอ่อยคนอื่น ก็คิดส่ำนี้สิได้ไป ผู้ชายทั้งโลกบ่ได้มีผู้เดียว น้องบ่ตายน้องก็หาเอาใหม่ อดีตที่เคยเฮ็ดมาให้จำไว้ก็ให้ลืมไปซะ นั่งอยู่ผู้เดียวน้ำตาย้อยยำยาง ก็บ่เคยคิดว่าคนที่เฮาฮักแฮงแพงหลาย สิถิ่มเฮาไปคือหมา โอ้ อ้ายมีใหม่แล้วบ่อ้ายจังถิ่มน้องไป บ่เห็นค่า ที่เคยเฮ็ดเคยทำเคยร่วมกันมาในอดีตชาติปางก่อน คิดส่ำใดจึงถิ่มน้องไปอ้ายมาจำใจอยู่กับน้องเฮ็ดหยัง ถ้าบ่มักก็ปล่อยน้องสิได้ไปอ่อยคนอื่น ก็คิดส่ำนี้สิได้ไป บาย